สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับครูปูนะคะ ก็จะมาระบายสีให้ชมกันต่อนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ เป็นภาพใบหน้านะคะ ที่ระบายไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาใส่ขนตากันนะคะ แล้วก็ระบายผมกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะครูปูจะระบายสีเนื้อก่อนนะคะ สีเนื้อนะคะ เบอร์อะไรเอ่ยท่องจำกันขึ้นใจหรือเปล่า สองสองสีนะคะ ครูปูก็จะเน้นสีน้ำตาลแดงเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็จะใช้สีเนื้อนะคะ ลงช่วงมือนิ้วมือนะคะ แล้วก็ลืมลงสีเนื้อช่วงนิ้วมือไปนะคะ นี่ก็มาระบายช่วงนิ้วมือกันเลยนะคะ ตอนแรกว่าจะไม่วาดนิ้วมือนะคะ แต่ว่ารู้สึกไม่ครบ ไม่ครบองค์ประกอบตามภาพนะคะ ก็เลยใช้วิธีร่างทีหลังนะคะ ก็แต่งเติมให้ออกมานะคะ ใกล้เคียงกับต้นแบบที่สุดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาผสมสีนะคะ ผสมสีเพื่อที่จะระบายผมกันนะคะ ผมจะออกเป็นสีอะไรเอ่ย สีเหลืองทองนะคะ สีเหลืองทองนะคะ ครูก็จะผสมสีเหลืองทองนะคะ เราก็จะมาระบายกัน สีเหลืองจะเข้มไปหรือเปล่านะคะ ออกสีเหลืองทองผสมสีส้มลงไปนะคะ เราจะระบายผมกันนะคะ ครูก็จะลงช่วงสีผมนะคะ ผสมสีส้มลงไปนะคะ นี่นะคะก็ออกมาประมาณนี้นะคะ ใช้สีส้มนะคะ สีส้มผสมลงไปในสีเหลืองนะคะ ก็จะเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาระบายช่วงผมกันนะคะ ช่วงผมเป็นสีเหลืองนะคะ ผสมพยายามดูสีนะคะว่าเราจะผสมสีอะไรกับสีอะไรนะคะ ให้ออกมานะคะ ใกล้เคียงกับต้นแบบนะคะ วิธีการระบายสีน้ำใบหน้านะคะ แบบง่ายๆนะคะ เราก็จะผสมสีให้ออกมาใกล้เคียงนะคะ กับต้นแบบนะคะ จะออกสีเหลืองเหลืองนะคะ บรอนทองนะคะ สีสีผมนะคะ แล้วก็ลงช่วงตรงนี้ก็ระบายช่วงใบหน้าไปด้วยเลยนะคะ ครูปูรู้สึกว่าหน้าผากจะต้องเพิ่มหน้าผากขึ้นมาหน่อยนะคะ เราสามารถปรับแต่งนะคะ ช่วงที่เราลงสีนะคะ ปรับแต่งให้ได้สัดส่วนนะคะ อันนี้ก็ลงเป็นผมนะคะ ช่วงผมนะคะ ลงนะคะ คลิปนี้นะคะ เราก็มาระบายผมกันต่อนะคะ แล้วก็ระบายนิ้วนะคะ เพิ่มช่วงริมฝีปากหน่อยนะคะ ริมฝีปากเราต้องการให้ดู อืม เป็นสีผสมสีแดงลงไปหน่อยนะคะ ช่วงริมฝีปากนะคะ ผสมสีแดงเข้มนะคะ เป็นเงานะคะ เป็นเงาลงไปนะคะ ช่วง ช่วงปากนะคะ เราลงสีชมพูอ่อนๆลงไปแล้วใช่ไหมคะ ให้เราลงสีเข้มนะคะ ทับลงไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะได้ช่วงปากนะคะ ดูลักษณะรูปปากด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมปากนะคะ เรายังไม่ได้ใส่ขนตากันเลยนะคะ ขนตาจะทำให้ใบหน้านะคะ ดูคมนะคะ หวานคมนะคะ ไม่ ไม่บาดตาบาดใจ <laughs> หวานคมนะคะ ผสมออกมานะคะ หมายถึงว่าลง ช่วงดวงตานะคะ ใช้พู่กันนะคะ ปลายแหลมนะคะ ลงเป็นขนตานะคะ เราเน้นช่วงลูกตาด้านในอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าสีจางไปนะคะ อันนี้ก็ใช้ปลายพู่กันนะคะ ลงขนตานะคะ ต้องหาด้านที่แหลมมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ตาก็จะดูคมซึ้งขึ้นมาเลยนะคะ คม คมซึ้งขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็บรรยายภาพไปด้วยนะคะ นี้ก็ลงนะคะ ช่วงขนตา ใช้พู่กันนะคะ ลงลากเส้นนะคะ เบาๆนะคะ เพื่อจะได้ <coughs> เส้นขนตาที่แหลมนะคะ งอนนะคะ อ้าว เห็นไหมคะ เจอด้าน ต้องหาด้านที่แหลมนะคะ เพื่อที่จะได้ลง ได้นะคะ ช่วงขนตาเราสามารถ ลากขึ้นลากลงก็ได้นะคะ แล้วแต่ แล้วแต่เราถนัดนะคะ เส้นนะคะ เส้นบางทีก็ ถ้าลากลงนะคะ บางทีเส้นก็จะใหญ่ อาจจะ ลากขึ้นก็ได้นะคะ ลองหา หามุมนะคะ มุมของพู่กันนะคะ ให้แบบ ปลายแหลมอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็จะได้ ดวงตาที่คมนะคะ ชัดเจนขึ้นมานะคะ ค่อยๆไล่ลงไปนะคะ ต่อไปครูจะใส่แสงเงาตรงนี้นะคะ ผสมสีน้ำตาลนะคะ ขอไปนะคะ เสียง เสียงหายไปไหน อืม แล้วก็มาระบายสีตรงช่วงนี้นะคะ ตัดเส้นนะคะ เน้นขึ้นมาเลยนะคะ เพื่อจะ อ่า ระบายให้ดูแบบ มีความลึกนะคะ เพราะว่าเป็นเงาแบบเข้มเลยนะคะ ช่วง ช่วงข้างใต้นะคะ ใต้ผมนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องสังเกตนะคะ รายละเอียดนะคะ ช่วงใต้คอก็เหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ครูปูผสมสีน้ำตาลลงไปนะคะ น้ำตาลกับดำนะคะ จะได้ไม่ดู แข็งเกินไปนะคะ ใส่ ถ้าใส่สีดำก็จะแบบ ทำให้แบบมัน ดูแข็งเกินไป ก็ผสมสีน้ำตาลเข้มลงไปก็ได้นะคะ ส่วนช่วงนี้นะคะ ลง อ่า เป็นแสงเงานะคะ ใบหน้านะคะ เอ่อ เน้นใบหน้านะคะ เน้น เน้นกรอบใบหน้าขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เราค่อยสังเกตนะคะ น้ำตาล น้ำตาลอะไรเอ่ย เราก็ต้อง อ่า ลงนะคะ เพิ่ม เพิ่มขึ้นนะคะ นี่นะคะ แสงเงานะคะ ลงสีน้ำตาลแดงผสมลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าผมจะออก สีน้ำตาลแดงด้วยนะคะ นี่นะคะ ครูก็จะ สังเกตให้ชัดเจนเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะ วาดรูปขาวดำหรือว่า วาดรูปสีนะคะ สิ่ง สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการสังเกตรายละเอียดให้ชัดเจนนะคะ เพื่อที่เราจะได้แบบ ถ่ายทอดออกมาเป็นภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลายเส้นนะคะ สีและแสงเงานะคะ แสงเงานะคะ เราก็ค่อยๆ อืม ใช้การสังเกตนะคะ สีน้ำตาลแดงนะคะ ลงเป็นผมนะคะ ช่วงไหนที่ออกสีน้ำตาลแดงนะคะ ช่วงนี้นะคะ ครูก็จะผสมสีน้ำตาลแดงลงไปนะคะ แล้วก็มาตรงช่วงกรอบหน้านะคะ ค่อยๆเกลาใบหน้านะคะ ให้ ให้เรียวยาวนะคะ ตอนแรกก็จะแบบดูอิ่มเกินไปนะคะ เห็นไหมคะ เราปรับแต่งนะคะ ใบหน้านะคะ ให้ใกล้เคียงได้นะคะ เรามาปรับแต่งช่วงการลงสีนี้นะคะ ช่วยแก้ไขนะคะ ถ้าหากว่าเราร่างภาพไม่ได้สัดส่วนในตอนแรกนะคะ เราก็มาระบายสีนะคะ ตกแต่งนะคะ ให้ได้สัดส่วนนะคะ ช่วงที่เราระบายสีแล้วก็เก็บรายละเอียดนะคะ เก็บรายละเอียดแล้วก็สังเกตสีนะคะ ทำให้ภาพของเราดูแบบมีมิติขึ้นมานะคะ ลงไปเลยนะคะ ช่วงผมนะคะ อันนี้คือศีรษะไม่เห็นครูปุ๊กก็เลยเมคขึ้นมาเองเลยนะคะ ต่อศีรษะขึ้นไปเลยนะคะ เป็นการเมคภาพนะคะ เพื่อให้ทุกคนกล้าที่จะลองนะคะ เออ หัวประมาณสูง หัวสูงไปหรือเปล่า <laughs> คำว่าหัวสูงนี้มันก็มีความหมายไปอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ เอ่อ สูง หัวสูงไปหรือเปล่านะคะ ก็ดูนะคะ ลักษณะว่าน่าจะเป็นแสกข้างนะคะ แล้วก็ผมก็ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ เรา เอ่อ อันนี้เราก็ต่อขึ้นไปนะคะ อ้าว อ้าว หวานมากนะคะ มดเลยมาเลยนะคะ ก็ อืม เราก็สังเกตนะคะ เอ่อ ครูปูจะมาใช้พู่กันปลายแหลมนะคะ ลงช่วงนี้นะคะ ให้แบบ อ่ะ ถ้ารู้สึกว่าหน้าเกินเข้ามาแล้วก็แก้ไขด้วยสีขาวได้นะคะ อ่า ระบายสีขาวออกไปใหม่นะคะ เพื่อที่ให้เป็นเงานะคะ ปรับแต่งใหม่นะคะ ถ้าเราระบายเกินเข้ามานะคะ ก็ใช้สีขาวช่วยนะคะ อันนี้แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนนะคะ ทุกคนก็วาดไม่เหมือนกันนะคะ พื้นฐานนะคะ ถ้าเราไปเรียนสีน้ำพื้นฐานก็จะบล็อกเดียวกันหมดนะคะ ครูเลยมีความคิดว่า เฮ้ย เราอยากทำแบบสไตล์ของเรา <laughs> มีแบบนี้นะคะ มีแบบนี้ คือแบบว่าถ้าเราไปเรียนก็หมายถึงว่า อืม บล็อกเดียวกันหมดเลยใช่ไหมคะ ต้องทำอย่างนี้ ต้องเปียกบนแห้งอะไรแบบนี้นะคะ เราก็ต้องเรียนรู้ตรงจุดนี้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราลองศึกษาด้วยตัวเองนะคะ แล้วครูปูก็จะให้ข้อคิดว่าวาดยังไงให้ออกมาสวยเนี่ย มันเปิดกว้างสำหรับความคิดของเรานะคะ เออ เราจะวาดยังไงก็ได้ บางทีหลักทฤษฎีเราอาจจะวางไว้ก่อน แล้วฉันจินตนาการไปตามใจฉันดูซิว่า เออ มันจะออกมาเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้ความคิดของเราไม่ตีบตันนะคะ มันจะ เออ ทำให้เราเกิดไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะคะ ในการที่จะสร้างสรรค์ผลงานออกมานะคะ ในแบบที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แล้วครูปูก็วันนี้ก็ได้ข้อคิดข้อหนึ่งนะคะ ว่าทำไมถึงไม่วาดรูปแบบร่างโครงร่างใช่ไหมคะ เพราะว่าครูปูมีความคิดว่าอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะคะ คือว่าเวลาที่เราโฟกัสอะไรเนี่ย สมมุติเราเริ่มวาดตาก่อนใช่ไหมคะ เราจะทำได้ดีมากกว่ากับการที่เราวาดหน้าวาดแบ่งนู่นแบ่งนี่ แล้วเดี๋ยวพอมาใส่ตาเราโฟกัสไม่ได้แล้วนะคะ เพราะเส้นมันรู้สึกขัดตานะคะ อันนี้ความคิดส่วนตัวนะคะ ไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนต้องเอ่อทำตามนะคะ แต่ว่าหมายถึงว่าทำไมถึงวาดรูปไม่ ไม่มีโครงร่างนะคะ เพราะว่าการที่เราได้โฟกัสดวงตาก่อนนะคะ มันจะออกมารู้สึกว่ามันจะมีกำลังใจนะคะ ถ้าเกิดเหมือนนะคะ กับการที่เราวาดโครงร่างใบหน้าเสร็จแล้วมาใส่ ครูปูสังเกตดูนะคะ ว่าส่วนคนถ้าไม่ อืม ยังไงอะ ถ้าไม่เชี่ยวชาญจริงๆนะคะ ก็ยากที่จะเหมือนได้นะคะ หมายถึงว่าไม่ชำนาญจริงๆในการร่างภาพนะคะ แล้วมาวาดใส่ตาจมูกเนี่ย จะเป็นไปได้ยากนะคะ สู้การที่เราโฟกัสที่ดวงตาก่อนนะคะ แล้วมาใส่รูปหน้านะคะ จะง่ายกว่านะคะ เพราะว่าจะใกล้เคียงมากกว่านะคะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ไม่ได้บอกว่าอันนี้ดี อันนี้ไม่ดี ไม่ใช่ ไม่ได้ตัดสินนะคะ แต่หมายถึงว่าครูปูฝึกมาด้วยตัวเองว่าทำไมถึงไม่มีโครงร่างภาพนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ การวาดรูปมันควรจะเป็นอะไรที่สนุกสนานอิสระนะคะ แล้วเราก็ได้ลากเส้นตวัดนู่นตวัดนี่ ถึงกับตวัดนู้นตวัดนี้ นะคะ ก็คือแบบว่ามันรู้สึกว่ามันอิสระกว่าที่เราจะมาอยู่ในกรอบนะคะ เพราะว่าเวลาเราอยู่ในกรอบนะคะ ไม่ว่าจะกรอบอะไรใช่ไหมคะ มันจะรู้สึกอึดอัดใช่ไหมคะ มันไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอะนะคะ ดังนั้นเมื่อเรา อ่า ลองที่จะเป็นตัวของตัวเองนะคะ เราก็ ทำในสไตล์แบบของเรานะคะ ครูปูก็มาแบ่งปันนะคะ สไตล์นะคะ ใครชอบก็ นำไป ใช้ได้นะคะ ถ้าใคร ไม่ชอบก็ ลองหานะคะ ในสไตล์ที่เราชอบนะคะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกนะคะ เลือกทำเลือกเป็นนะคะ ในแบบที่เราชอบนะคะ ได้เลยนะคะ ก็ อยากจะแบ่งปันนะคะ วิธีการระบายสี การร่างภาพนะคะ ให้ทุกคนได้เห็นว่าเส้นนะคะ เวลาเส้นเรา จิตเรานิ่งนะคะ มันจะทำให้เราลากเส้นได้แบบว่า อืม ลากเส้นได้สวยงามนะคะ จิตใจของเราสำคัญเหมือนกันนะคะ ดังนั้นครูปูว่าการโฟกัสที่ ส่วนแต่ละส่วน ดวงตาอะไรแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้เรา พอ อ่าเราวาดได้นะคะ เราก็มีกำลังใจ ที่จะไปวาดส่วนอื่นได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นความคิดนะคะ ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ นี่ก็ซับออกหน่อยนะคะ ต่อไปเราก็เน้นช่วง สีตรงนี้หน่อยนะคะ ตรงนี้ให้เข้มหน่อยนะคะ เป็นความคิดที่เราสามารถนะคะ ดัดแปลงนะคะได้นะคะ เราเรียนรู้จากดูงานจากคนอื่น แต่ว่าเราก็ ค้นหาสไตล์ของตัวเองนะคะ ให้เจอนะคะ แล้วก็ ลงมือฝึกฝนนะคะ ถ้าเราอยากจะ เชี่ยวชาญในสิ่งไหนนะคะ เราต้องทำซ้ำจนคนอื่นอาจจะบอกว่า เฮ้ย แกบ้าไปหรือเปล่า อะไรแบบนี้ <laughs> คือ คืออันนี้ไม่ได้พูดแรงไปนะคะ หมายถึงว่า คือคนที่แบบว่า ถ้าเราทำปกติเหมือนคนทั่วไปใช่ไหมคะ คนก็จะแบบว่า อืม มันก็เหมือนเหมือนกันใช่ไหมคะ เหมือนกับว่าที่ครูปูเคยฟังเขาบอกว่า ถ้าเราบ้าทำอะไร มากๆใช่ไหมคะ มันก็จะเกิดทักษะความชำนาญนะคะ จริงๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้มาต้องกดดันตัวเอง มันเป็นสิ่งที่เราชอบนี่นะคะ ก็จะรู้สึกว่ามันเป็นการที่เราได้ อืม ฝึกฝนนะคะ อย่างครูปูมา สอนใน YouTube ใช่ไหมคะ มาแบ่งปันนะคะ สไตล์วิธีการวาดเนี่ย เท่ากับครู ครูปูก็ได้ฝึกฝนตัวเองไปด้วยนะคะ การที่เราลงมือวาดรูปอ่ะ แล้วก็เท่ากับการที่เราได้ฝึกฝนการวาดรูปไปด้วยนะคะ ทำคลิปวิดีโออะไรแบบนี้นะคะ ก็เหมือนทุกคนนะคะ มาดูแล้วมี เอ่อ ความที่อยากจะวาดรูปกันหรือเปล่านะคะ ก็ลองลงมือเลยนะคะ อย่ารอช้าเลยนะคะ แบบรีบลงมือทำนะคะ แล้วเราก็จะรีบ รีบไปไหน <laughs> เราก็จะได้พัฒนานะคะขึ้นมานะคะ นี่ก็เป็น เอ่อ ข้อคิดนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ มาให้ทุกคนนะคะ ได้นำไปใช้กันนะคะ อืม นี่นะคะ ใส่แสงเงานะคะ ช่วงปากนะคะ ตรงนี้หน่อยนะคะ ก็จะดูอมยิ้มขึ้นมาหน่อยเลยนะคะ ครูปูก็แบ่งปันนะคะ ความรู้ประสบการณ์นะคะ ให้กับทุกคนนะคะ ให้ได้ เอ่อ มีแรงบันดาลใจนะคะ ในการที่เราจะวาดรูปนะคะ ออกมานะคะ ด้วยสีน้ำนะคะ ใบหน้านะคะ ลองดูนะคะ ถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้นะคะ ว่าวาดยังไงนะคะ ก็หากระดาษนะคะ พู่กันนะคะ พู่กันก็อาจจะซื้อมาเป็นแพ็คเลยก็ได้นะคะ ที่คุณแนะนำไปนะคะ ลองซื้อ เอ่อ กระดาษสำหรับวาดสีน้ำนะคะ โดยเฉพาะนะคะ ไม่งั้นมันจะแบบบวมน้ำเลยนะคะ ถ้าไม่ใช่เนื้อกระดาษสำหรับวาดสีน้ำนะคะ นี่ก็มาแบ่งปันนะคะ วันนี้ก็มาวาดให้ชมกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ ครูปูวาดให้ชมกันประมาณนี้นะคะ อย่าลืมเพิ่มสีนะคะ กล้าที่จะลงสีนะคะ ทุกคนกล้าที่จะลงมือฝึกนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับมือใหม่หัดวาดนะคะ ทุกคน วันนี้ครูปูลงสีให้ชมกันประมาณนี้นะคะ ก็ใช้สีอ่า ประมาณนี้นะคะ ลงช่วงใบหน้านะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ สำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ เราก็ลงแสงเงาด้วยนะคะ แสงเงานะคะ ช่วงแหวนก็ระบายเป็นสี สีดำนะคะ ช่วงนี้นะคะ โอเคนะคะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ลงเสื้อก่อนนะคะ ช่วงเสื้อนะคะ อืม เอาละค่ะ เราก็สามารถลงสีได้ เรื่อยๆนะคะ จน ออกมาสมบูรณ์ที่สุดแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มาเป็นแรงบันดาลใจในการวาดรูปให้กับทุกคนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุข มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับการติดตามและการรับชม สวัสดีค่ะ